ว่าด้วยเรื่องของกระชายนะคะ วันนี้ปลูกกระชายกัน นี่ เห็นไหม อันนี้พันธุ์ที่ซื้อมาจากเมืองไทยนะ ตอนซื้อมามันยังไม่ได้งอกขนาดนี้หรอก มันก็จะเป็นแบบบางทีก็ไม่โผล่เลย ยังไม่งอกเลย เราก็เอามาใส่ถุง ใส่ถุงใส่น้ำนิดนึง ไม่ก็ไม่ใส่น้ำก็ได้ ปิดถุงเอาไว้ค่ะ ให้มันมีความชื้น ให้มันอุ่น แล้วเดี๋ยวมันก็จะงอกออกมาแบบนี้ พองอกออกมาแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะเอามาปลูกกัน บางอันก็ยาว ไม่ต้องยาวก็ได้ เนี่ยแค่งอกแบบนี้ก็คือปลูกได้แล้ว ทัดปลูกมา3ปีแล้วปีแรกที่ซื้อมา มันเป็นแค่เง่าธรรมดาที่ซื้อมากินนี่แหละ ซื้อมาจากร้านเอเชีย เสร็จแล้วทีเนี้ยมันก็ไม่งอกสักที แล้วปีนั้นทัดทำแซบ้านอุ่นๆ ทดลองด้วยการเอาน้ำใส่ลงไปในจานค่ะ น้ำนิดๆให้มันพอมีความชื้น แล้วก็มันวางลงไปอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็ปิด ทีนี้มันค่อยๆงอกออกมา แล้วพอมาหาพี่สาวที่โปรตุเกส ก็เอามาปลูกฝากแกไว้ที่นี่ ปลูกครั้งแรกปลูกใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะ ปลูกใส่ถุง รดน้ำบ้าง ไม่รดน้ำบ้าง ฝนตกใส่บ้าง ปรากฏว่า8เดือนผ่านไป เรากลับมาขุด ได้กินค่ะลงหัวเหมือนที่เมืองไทยเลย ปีที่2ทดลองใหม่ ทดลองด้วยการเอาไปปลูกในดิน เพราะว่าเราอยากปลูกลงดินเหมือนที่เมืองไทยบ้าง ปรากฏว่าไม่รอดค่ะ มันรอดต้นมันอะยังอยู่ แต่ไม่รอดในที่นี้หมายถึงว่ามันไม่ลงหัว มันไม่มีหัวเป็นแบบ เป็นรากออกมายาวๆอย่างเงี้ยไม่มี ก็เลยนั่นแหละค่ะไม่รอด เพราะมันไม่ลงหัว มันก็เลยไม่ได้กิน ทีนี้ปีที่แล้วเราก็เอากลับมาเหมือนเดิม เอามาใส่ในถุง ทีนี้ก็ปลูกอีก8เดือน ได้กินค่ะลงหัวได้ขายเลย เนี่ยใครอยากปลูกก็แนะนำนะคะ แต่ว่าทัดก็ทดลองปลูกมาที่ฝรั่งเศส ทดลองมาหลายปีแล้วเหมือนกัน ไม่ขึ้น ถึงขึ้นมามันก็ขึ้นมา ตอนนั้นที่ครั้งสุดท้ายที่ปลูกมันขึ้นมาระดับนั้นแล้ว มันโตแบบนั้นเลย แต่มันไม่ลงหัว เพราะว่าอากาศมันเย็น มันหนาวก่อน พอมันหนาวปุ๊บมันก็ชะลอการเติบโต มันหยุดการเติบโตแล้วมันไม่ลงหัว มันไม่ได้กินค่ะ
เออ ไปขี้แล้วทัด ไปขี้ตรงเจ้านั่ง เหม็นหุยมาเลย
โอ้ทุกคนดู อันนี้อยู่ข้างล่าง ใต้ก้นถุงเนาะ มันมีความชื้นมากเห็นไหม มันมีรากงอกออกมาด้วย แล้วหน่อก็ยาว เพราะว่ามันชื้นมากข้างล่าง มันดี อันนี้ปลูกได้สวยๆเลย พี่สาวเป็นคนขน ถ้าเป็นคนปลูก <laughs> ไปอยู่แบบเนี้ยทั้งวี่ทั้งวันถ้ามาที่สวนนะ จะยกปลูกกันอยู่อย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวัน ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนชอบปลูก แยกมันออก สะออนรากมันดู ขาวไปหมดเลย
งามเนาะ
ทั้งพั่วทั้งพวงเลย หัวมันอัดกันอยู่ข้างล่าง
มันได้ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ มันร้อนอะ
มันได้ความชื้นมัน
ความชื้นความร้อน
จะปัด ออกไปเลย
ไม่ต้องให้มันโผล่ขึ้นมามากมันโดนแดดเดี๋ยวมัน หายลง
หมดแล้วภูคาว หมดทั้งแปลง
ช่างมันเถอะ อันนั้น ไม่ได้ห่วงมากว่ามันขึ้น
ตัวทำลายล้าง
ตัวทำลายล้างจริงๆ
สวยมากเลย ไม่รู้กล้องจับได้ไหมไม่รู้กล้องอยู่ตรงไหน <laughs> มันสวย
อันนี้ยัง
ยัง นี่ทุกคนดูที่อยู่ก้นถุงนะ ก้นถุง <laughs> ก้นถุงมีรากยาวๆเลยถึงบอกว่าเวลาที่จะทำให้มันงอกเอาน้ำใส่พรมๆลงไปนิดนึงแล้วให้มันปิดถุงเอาไว้ เห็นไหมข้างล่างมันมีความชื้นเยอะกว่า มันก็จะเป็นรากแบบ ยาวๆอย่างนั้นเลย สวยมาก ชอนอยากปลูกแบบนี้ทุกอันเลยนะ หน่วยทำลายล้างอยู่ตรงนู้น หน่วยทำลายล้างทำลายตรงนี้ไปละสบายใจแล้ว นอนเหยียดยาวเป็นหมูเลย ที่ปลูกแล้ว
หึ
ที่ปลูกแล้ว
อ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ตอนที่ถ่ายที่ไม่ใช่แถวนี้หรอ
ไม่ตรงนั้นที่พี่วางอันนี้พี่ก็วางใหม่
เอาทำไมมีหัวนี่
อ๋อ เดี๋ยวนะพี่ดูก่อนนะ เดี๋ยวพี่ดูเอง
อันนี้วางใหม่
อ่ะวางใหม่
เพราะอันนี้ยังแข็งอยู่ อุ้ยลากสวยสวย ยังเหลือหลายไหมหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว มีแต่ที่เราใช้แล้วนี่
อ๋อหายเนี่ยร่วงลงไปข้างล่างไม่เอานะ
ไม่ใช่เหรอตรงนี้
มีหนอน
มันมีหน่อแล้วนะปลูกแล้วนะ
อ๋อ
อันนี้ปลูก
<laughs> ปลูกผัก
ไม่ปลูก
น้องปลูกยัง น่าจะปลูกแล้วไหมดินร่วนแล้วอะ
ทำไมไม่มีอ่ะ
เห็นไหม ใต้ตาเลยยังไม่มีเนาะ มันร่วนลงไปตรงนี้ อันนี้ไหม ไม่เห็นนะ มันร่วนลงไปซอกนี้ หัวนี่คือ ไม่เห็น
ไปเอาไอ้ที่ขึ้นอยู่กับไอ้นี่เนี่ยล้วงมาที่มันเกิดอยู่กับไอ้ อะไรนะไอ้ ชะพูอ่ะ พันมามันยังไม่เกิดหน่อคือไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะไอ้หัวพันธุ์มันหรือเปล่า มันจะเวลาเราเอาน้ำพรมมันจะขึ้นเหนาอะค่ะเหมือนเป็นเชื้อราก็เลยเอามาใส่ดินแบบเนี้ยรอมันขึ้นค่ะถึงค่อยเอาลงที่ถุง ให้เป็นปกติเหมือนคนอื่น ดูสิอันนี้มันเพิ่งทำเนาะมันก็ยังไม่ได้งอกขนาดนั้นหรอกมันก็มีตะตุ่มขึ้นมาอยู่ค่ะ ก็มีอยู่เราก็เลือกเอาไปปลูกก่อน แล้วก็
จริงๆที่ถ้ามีตะตุ่มนี้เราก็ปลูกได้แล้วนะ
ปลูกได้ค่ะปลูกได้ค่ะแค่มีตะตุ่มเนี้ยเราปลูกได้แล้วไม่ได้ให้กินแม่ไม่ได้ให้กิน
หน่วยทำลายล้างมาอีกแล้ว
แม่ไม่ได้ให้กินไม่ใช่ของกิน อันนี้ก็คือ เป็นตะตุ่มแล้วจะเอาไปปลูกแล้วค่ะแค่นี้ก็ปลูกได้แล้วค่ะ
ใครเคยปลูกกระชายคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะมันเกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมมันถึงเป็นแบบเป็นเชื้อราเป็นแบบชื้นๆแบบนั้นอ่ะมันมีโอกาสที่จะโตไหม หรือว่ามันเดี๋ยวพอลงดินไปเดี๋ยวมันก็งอกเดี๋ยวมันก็เกิดเอง หรือมัน เง่ากระชาย1โลนิดๆ1กิโลนิดๆเราใช้ดินทั้งหมด20ถุงนะ ในแต่ละครั้ง ครั้งแรกที่ทัดปลูกกระชายนะ ปลูกแบบนี้เลยใส่ถุงผ่านอนแบบนี้เลยเอาไว้แบบนี้แหละ เอาทิ้งไว้จนกลับมาอีกรอบหนึ่งอีกแบบหลายเดือน6เดือน8เดือน ถึงได้มาดูมันนะคะ แล้วมันก็จะกอสูงใหญ่ขึ้นมา ตรงนี้เป็นกระชายรุ่นแรกรุ่นใหญ่ที่ปลูกของปีนี้นะคะ ปลูกนานๆแล้วมันจะโตรุ่นนั้นละ เราปลูกไว้ในร่ม เป็นที่กึ่งร่มกึ่งแดดเพราะแดดที่โปรตุเกสร้อนมาก ร้อนแบบ5นาทีไหม้อะค่ะ ไหม้แบบ กลิ่นผิวทัดนี่ไหม้เลยนะ เห็นไหมเนี่ยใบเขาจะไหม้แบบนี้นะคะ ใบไหม้ไปเลยมันโดนแดดเยอะจนเกินไป เป็นยังไงคะ กระชายบ้านทัด สวยไหม หวังว่าทุกคนจะปลูกกันได้เนาะ ทัดก็ลองผิดลองถูกช่วยกันทำมาก็ลองทำมาก็3ปีละครั้งนี้เป็นครั้งที่3 หรือ4นี่แหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย